สวัสดีครับทุกท่านนะฮะสวัสดีทุกท่านด้วยนะฮะวันนี้มาอยู่กับผมนะนายเล่กันแล้ว วันนี้มาอยู่คน ว่าเอ้ยมาแล้ววันนี้มาอยู่แขกรับเชิญคนหนึ่งฮะขอเสียงหน่อยฮะ จะเป็นเหมือนเขานั้นเองไหมวะ ขอเสียงหน่อยแขกรับเชิญ เฮ้ย โอเคถ้าเกิดมันไม่พูดมันก็ก็ช่างมันนะโอเค วันนี้ผมจะมาเปิดGACHAนะฮะ แค่สองครั้ง เพราะว่าผม กะว่าจะเปิดGACHAร้อยห้าสิบเพชรอะแต่ว่า เห็นเพชรมันเยอะนะฮะยั่วใจใช่ไหม <laughs> มันยั่วใจนะยั่วใจ ให้เปิดนะแล้วก็เปิดนะ แขกรับเชิญครับ ถ้ามันไม่ได้ยินเราก็ไม่สนใจฮะโอเคครับเปิดครั้งที่หนึ่งฮะ โอเค
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลืมเราไปเปล่า
ไม่เราพูดหลายครั้งแล้วแต่แต่เองอ่ะไม่มาที โอเคนี่ครับแขกรับเชิญได้ยินนะเร็วเร็วเร็ว บาวกังฟูอีกแล้ว
โอ้ยจะเป็นมาสเตอร์น่ะ
บาวกังฟูจะเป็นหัวหน้าแล้วเนี่ยได้แต่บาวกังฟู นะ เปิดครั้งที่สอง
ขออีกตัวหนึ่งขอให้ได้เจ็ดดาว
นะ ขอตัวดีๆเถอะนะ
ขอให้ได้เจ็ดดาว
นะโมนะโมสามจบต้องใช้จูดตอนหันหลังไปต้องอันนี้ ลุก เอาลุกมาทำไม เอาลุกมาทำไม เอาลุกมาทำไมไม่อยากได้อย่าลุกไม่อยากได้ลุก ไม่อยากได้ลุกเลยจริงๆนะเนี่ยไม่อยากได้ลุกเลยนะ ไหนๆก็ไหนๆนะ มีบากังฟูอีกตัวใช่ไหม จะตาย <laughs> เนาะ ไหนๆก็ไหนๆนะมีบากังฟูอีกตัวคงไม่เสียหาย เศร้าแบบ เดี๋ยวดู โอ้ยแค่หนึ่งตัว <laughs> โอเค อ๋อ ทำไมได้แต่ห้าดาวตลอดเลยว่าพอถ่ายคลิปพอหลัง พอไม่ได้ถ่ายคลิปเนี่ยเออ ได้แต่ตัวดีๆตัวหนึ่งดาวไม่มีแต่ตัวหกดาวเจ็ดดาวมาแล้วพอถ่ายคลิปอืมเอาซะเสียอารมณ์เลยกู <laughs> โอเค โอ้ย เอาลูกมาอัปเกรดแล้วกัน โอเค โอเคก็สำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะฮะ แค่มาโชว์ความกากในการเปิด GACHA นะฮะ ก็สำหรับวันนี้ ขอจบเพียงเท่านี้ฮะ ไว้คลิปหน้าจะมาต่อนะครับ นะฮะ นะฮะไว้คลิปหน้าจะมาต่อนะครับ บ๊ายบาย